Windows อัปเดตอีกแล้ว แอปพลิเคชันอัปเดตอีกแล้ว แถมตำรวจยังบอกว่าเราไม่ควรใช้ Internet Explorer วันนี้ผมจะมาบอกว่าทำไมเราถึงควรอัปเดตและไม่ควรเบื่อเวลาที่มันอัปเดตครับ Digital Life Update กับต๋าสปริงนิววันนี้ จะพาคุณไปดูว่าทำไมเราจะต้องอัปเดต Windows เราจะต้องอัปเดตแอปพลิเคชัน รวมถึงไม่ควรใช้แอปพลิเคชันเก่า เพราะว่ามันมีภัยร้ายที่ร้ายแรงกว่าที่คุณคิดเยอะมาก เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากตำรวจไซเบอร์ออกมาบอกให้เราเนี่ยเลิกใช้ Internet Explorer หรือ IE เจ้าตัว E สีฟ้าๆที่เราเอาไว้ใช้เข้าอินเทอร์เน็ต เนื่องจากว่า Microsoft เนี่ยซึ่งเป็นผู้พัฒนาเขาหยุดการพัฒนาแล้ว เพราะว่ามันมีภัยอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเราถึงไม่ควรใช้แอปพลิเคชันเก่า โปรแกรมที่เขาหยุดพัฒนาไปแล้วรวมถึงไม่อัปเดตโปรแกรม ต้องทำความเข้าใจว่าตอนที่โปรแกรมมันถูกสร้างขึ้นมามันถูกเขียนโค้ดเป็นพันๆบรรทัด และเจ้าพันๆบรรทัดเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะมีช่องโหว่ซึ่งช่องโหว่นี้เราเรียกว่า Bug พอมีช่องโหว่ในโค้ดของเขาในโปรแกรมของเขาผู้พัฒนาก็จะออกสิ่งที่เรียกว่าตัวแก้ Bug ซึ่งเราก็จะเรียกว่า Patch Hot fix หรือแม้กระทั่ง Bug Fix ในบางโปรแกรมผู้พัฒนาก็จะออกโปรแกรมมาในรูปแบบของ Early Access หรือบางครั้งเราก็จะได้ยินในชื่อ Beta อย่างในเกมบางเกมครับอยู่ในขั้นตอนของ Early Access หรือแม้กระทั่งอยู่ในขั้นตอนของ Beta ให้ผู้ใช้เนี่ยได้ทดลองเล่นเป็น 10 ปีเลย กว่าที่จะออกตัวจริงแบบ Full Release หรือการที่พัฒนาเสร็จสมบูรณ์แล้ว ซึ่งแม้ว่าแอปพลิเคชันต่างๆที่พัฒนาเสร็จสมบูรณ์แล้ว 100% บางครั้งก็ยังมีปัญหาอยู่ บางครั้งเนี่ยเวลาเราพัฒนาเรามีทีมพัฒนากันแค่ 10 คน เรานั่งคลำๆโปรแกรมที่เราเขียนแล้วเราก็เจอ Bug บางครั้งเนี่ย Bug ตัวนี้เนี่ยมันก็เจอแค่แบบ 10 ตัว 20 ตัว แต่การที่เรานำโปรแกรมเหล่านี้มาปล่อยให้ผู้ใช้เป็นหมื่นๆคนเป็นล้านๆคนได้ใช้ เขาก็จะได้ใช้ในแบบที่พวกเขาใช้กัน แล้วก็จะเจอ Bug ในรูปแบบต่างๆ ที่ผู้พัฒนาบางครั้งก็คาดไม่ถึงเช่นกัน สังเกตว่าทำไม Windows หรือแม้กระทั่งแอปต่างๆในโทรศัพท์มือถือเราถึงต้องอัปเดตบ่อยๆ บางครั้ง Windows shutdown 1ที อัปเดต 1 ครั้ง shutdown 10 ที อัปเดต 10 ครั้ง เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากผู้ใช้เนี่ยเจอช่องโหว่หรือเจ้า Bug นี้เนี่ยแล้วรายงานไปให้กับผู้พัฒนาผู้พัฒนาก็ออกมาแก้แล้วก็อัปเดตกันไป เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นกับระบบปฏิบัติการ Windows แล้วในตัว Windows รุ่นเก่าที่ไม่ได้อัปเดตเหล่าแฮกเกอร์เจอช่องโหว่แล้วก็แอบใส่ไวรัสเข้าไป เจ้าไวรัสตัวนี้เรียกว่าไวรัสเรียกค่าไถ่ในช่วงที่บิตคอยน์ราคามันยังไม่สูงมากนัก คนร้ายเนี่ยก็เรียกค่าไถ่เป็นบิตคอยน์ตามตัวไม่เจอกว่าจะปลดล็อกเครื่องได้เสียเงินไปเป็นแสนๆแบบนี้ก็คือช่องโหว่ที่เกิดขึ้น ทีนี้ย้อนกลับมาเรื่อง Internet Explorer พอผู้พัฒนาเลิกพัฒนาเสร็จปุ๊บ พอใช้ไปสักพักบางครั้งคนร้ายอาจที่จะเจอช่องโหว่แล้วแอบใช้ช่องโหว่นี้ในการเข้ามาแฮ็กคอมพิวเตอร์ของคุณ ในการเข้ามาจารกรรมข้อมูลคุณ เพราะฉะนั้นการอัปเดตการทำให้โปรแกรมใหม่อยู่เสมอ ก็เป็นเรื่องที่เราควรใส่ใจด้วยครับ อย่าลืมครับเรื่องของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรา ทุกๆคนสามารถอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ อัปเดตเรื่องราวของเทคโนโลยีได้ตลอดทั้งวันที่เว็บไซต์ springnews.co.th และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเราครับ